สวัสดีครับ ผมเอกจาก eaksamwa.com วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการ Backup และ Restore Network User Password ที่เราเคยเซตเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ NAS หรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ๆ ในระบบ network สำหรับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ตามสำนักงานที่มีการแชร์ข้อมูลกัน ไม่ว่าจะเป็นผ่าน NAS เซิร์ฟเวอร์หรือคอมพิวเตอร์ด้วยกันเอง ในการเซตเชื่อมต่อครั้งแรกมักจะต้องใส่ User และ Password ซึ่งผู้ที่รู้ User และ Password ก็คือ IT ประจำบริษัท หรือหัวหน้าแผนกที่เราทำงานอยู่ หลังจากนั้นเราจึงจะสามารถใช้ข้อมูลต่างๆ ในระบบ network ได้ เราใช้ได้จนกว่าจะมีการล้างเครื่องลง Windows ใหม่ เราก็ต้องให้เขามาเซต User และ Password ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ User และ Password ดังกล่าวจะทำได้ไหม บอกได้เลยว่าได้แต่ไม่ทั้งหมด นั่นก็คือเราจะรู้ได้เฉพาะ User เท่านั้น แต่ไม่สามารถดูได้ว่า Password ที่เขาเซตไว้เป็นอะไรนะครับ ก็คือตรง Password มันจะเป็นดอกจันจุดๆๆนะครับ นั่นคือดูได้เฉพาะ User เท่านั้น ถึงแม้เราจะดู Password ไม่ได้ แต่เราสามารถ Backup มันได้นะครับ Backup ได้ทั้ง User และ Password ซึ่งจะทำให้การเชื่อมต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ครั้งใหม่ของเรา ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาฝ่าย IT นะครับ ตามตัวอย่างคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ มีการเซตเชื่อมต่อไปที่ SNN Server แล้วก็ Map Drive ไว้ทั้งหมด 3 Drive ก็คือ Drive X Drive Y แล้วก็ Drive Z วิธีที่เราจะดูว่าคนที่เขามาเซตให้เรามีการเชื่อมต่อไปที่ SNN Server ด้วย User อะไรนะครับ ให้คลิกที่ Search นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Credential Manager นะครับ ตัวนี้ หรือจะคลิกที่ Control Panel เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่า Credential Manager ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือตรงนี้ หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า Windows Credential ดูตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า SNN Server คลิกลูกศรชี้ลง ตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อไปที่ SNN Server User คือ guest ส่วน Password คือจุดๆๆนะครับ ลองคลิกตรง Edit เราก็ไม่สามารถที่จะดู Password ได้นะครับ เราดูไม่ได้ก็จริงนะครับ แต่เราสามารถ Backup มันได้นะครับ เรา Backup ไว้เพื่อที่เราจะล้าง Windows เครื่องนี้ เสร็จแล้วก็นำมาเซตเข้าไปที่ SNN Server ใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปถาม User และ Password กับฝ่าย IT นะครับ ให้เราคลิกที่คำว่า Backup Credential หลังจากนั้นเราก็ browse ไปเก็บไฟล์นี้ไว้นะครับ อย่าลืมว่าที่ที่เราเก็บไฟล์ต้องไม่ใช่ drive C นะครับ เพราะว่าเราจะ format drive C backup ไว้ใน drive D หรือว่าถ้ามีแฟลชไดรฟ์ยิ่งดีนะครับ ก็ backup ไว้ในแฟลชไดรฟ์ file name เราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เราก็ตั้งเป็น user pass user and pass ก็ได้นะครับ ก็คือตั้งชื่อเป็น user และ password ไว้ หลังจากนั้นก็คลิก save คลิก next หนึ่งครั้ง คอมพิวเตอร์ก็จะแจ้งเตือนให้เรากด Ctrl Alternate Delete หนึ่งครั้ง เพื่อที่จะทำการ backup user และ password ไว้นะครับ เราก็กด Ctrl Alternate Delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นให้เราใส่ password แล้วก็ confirm password password ตรงนี้คือ password ของไฟล์นะครับ ก็คือถ้าคนที่ไม่มี password ก็ไม่สามารถที่จะนำไฟล์นี้ไป restore ใช้งานได้ ตรงนี้ผมก็ใส่ง่ายๆไปก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วคลิก next คลิก finish คลิกกากบาทปิดหน้าจอนี้ไปนะครับ ไปดูที่ไดดีเราก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า user pass crd นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ backup user password ที่ใช้ในการเซตเข้า SNN server นะครับ อันนี้คือวิธีการ backup network user password ไว้ หลังจากนั้นผมก็จะ format แล้วก็ติดตั้ง Windows ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราติดตั้ง Windows ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ เบื้องต้นตามปกติ เราก็มาดูว่าไฟล์ของเรายังอยู่หรือไม่นะครับ ก็คือไฟล์ที่เรา backup user password ไว้ก็คือตัวนี้นะครับ ยังคงอยู่ เดี๋ยวจะลอง map ได้ดูนะครับว่า ตอนที่เรายังไม่ดึงไฟล์ backup และ restore มา เราจะสามารถ backup ไปที่ SNN server ได้หรือไม่นะครับ ก็ได้ set เป็น account ใช่ไหมครับ คลิก ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเด้งขึ้นว่า Server SNN เนี่ยต้องการ User และ Password ในการ Connect เข้าไปที่ Server นะครับ เรารู้ว่า User คือ guest guest นะครับ แต่เราไม่รู้ Password ลองกดดูว่าได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องมี Password นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสามารถ map Network Drive ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาฝ่าย IT เราก็ต้อง restore network user password กลับมา โดยการไปที่ Control Panel เสร็จแล้วก็เอาเป็น large icon ละกัน ดับเบิลคลิกที่ Credential Manager คลิกที่ Windows Credential นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราคลิกตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีการเซตเชื่อมต่อไปที่คอมพิวเตอร์อื่นๆในระบบ network ให้เราคลิกที่คำว่า Restore Credential หลังจากนั้นก็ browse ไปที่ไฟล์ที่เรา backup ไว้นะครับ ซึ่งก็อยู่ใน Drive D คลิกที่ไฟล์เสร็จแล้วคลิก Open คลิก Next หนึ่งครั้ง โปรแกรมจะให้เรากด Ctrl Alternate Delete หนึ่งครั้ง เราก็กด Ctrl Alternate Delete ที่คีย์บอร์ด หลังจากนั้นก็ใส่ password ตอนที่เราสร้างไฟล์เข้าไป ในที่นี้ก็คือ 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วคลิก Next คลิก Finish แค่นี้นะครับ ลองกดกลับไปกลับมานะครับ ตรง Windows Credential มันก็จะขึ้นข้อมูลที่เราเคยเซตไว้ที่ SNN Server นะครับ คลิกลูกศรชี้ลง คลิก Edit มันก็จะขึ้นแบบเดิมที่เราเคยเซตไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เราลอง map ได้ดูนะครับ คลิกขวา เลือก Map Network Drive Drive เลือก Drive Z นะ แล้วก็พิมพ์ backslash 2 ตัว SNN Server backslash account คลิก finish ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สามารถ map drive เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ส่วนไดอื่นๆ เราก็สามารถ map ได้เลย เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะ format ล้าง Windows เก่า เราก็ต้องถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะจำไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราล้าง Windows ใหม่เสร็จเรียบร้อย มา Restore User Password เราก็สามารถที่จะ map ได้เองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาฝ่าย IT นะครับสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับการแนะนำวิธีการ Backup และ Restore User Password ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ